วันนี้เรามาพบรายการเบเบดนะครับ วันนี้จะมารีวิวเบเบเบกซัสนะครับ เป็นเบในตำนานนะครับ กองก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือ มาดูในข้างในกันครับเป็นไง วันนี้ขอมารีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ